สักวันหนึ่งดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจะหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะมากมายเต็มพื้นแผ่นดิน ข่าวทะลุไมค์ โดยบุญรวี ยมจินดา
พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์ตอนทุ่มวันนี้ ก็เอาเรื่องของ ชาติบ้านเมืองเป็นหลัก มันเป็นเรื่องที่น่าอันตรายอย่างยิ่งครับ ที่เวลานี้บ้านนี้เมืองนี้กลายเป็น ประเทศสีเทาไปแล้วหรืออย่างไร วันนี้บุญรวีเลยขึ้นหัวอย่างนี้ครับนักการเมืองเทา ข้าราชการเทา เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ครองอำนาจรัฐครับ เวลานี้ชาติประชาชนกำลังป่นปี้นะพี่น้องครับ อ่ะจะเล่าให้ฟัง วันนี้วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเริ่มต้นอย่างนี้ เริ่มต้นจากประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งกฎหมายเขากำลังเข้าสู่รัฐสภา ในการที่จะคว่ำบาตรผู้เกี่ยวข้อง กับเมืองสแกมเมอร์ซึ่งติด ชายแดนไทยเขมรและก็ติดชายแดนไทยพม่า เข้ามาด้วย ประมาณสี่สิบสามคนเป็นขั้นต้นนี่ขั้นต้นนะครับ ยังมีมากกว่านี้อีก สำหรับรายชื่อชาวต่างชาติที่อยู่ในบัญชีถูกคว่ำบาตร มีปรากฏชื่อ ของพวกสแกมเมอร์คือผู้ผู้หลอกลวง ที่อยู่ติดชายแดนไทยเมียนมาสแกมเมอร์แปลว่าผู้หลอกลวง มีชื่อของพลจัตวาชายจอหลา ชายจอหลาหรือชายจอล่า เป็นผู้นำอันดับสามของกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือ ดี เค บี เอ ไอ้คนเนี้ย มีประวัติพัวพันกับการค้ายาเสพติด และของเถื่อนข้ามชายแดนมายาวนาน จนมีความร่ำรวยมหาศาล นายทหารพลจัตวา ชายจอเหล่า ซึ่ง นายทหารคนนี้ให้ทุนจีน ที่ย้ายฐานสแกมเมอร์จากเมืองศรีหนุวินเนี่ย มาตั้งศูนย์หลอกลวงในดินแดนที่อยู่ภายใต้ การดูแลของพลจัตวาชายจอลา ไอ้ดินแดนตรงเนี้ยพี่น้องทั้งหลายครับมันอยู่ ตรงข้ามกับตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระ จน ดินแดนตรงเนี้ยผู้คนเขาเรียกกันมากมาย เขาเรียกชื่อหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นช่องแคบซึ่งมันมีลักษณะของภูมิประเทศของแม่น้ำเมยที่มันแคบแคบมากแคบมากคือเดินข้ามก็ได้ นะหรือหรือไถฉาง ไถฉางภาษาจีนชื่อภาษาจีนนะไถฉาง ไถฉางนี่มันมาจากชื่อบริษัทสแกมเมอร์ online เป็นบริษัทสแกมเมอร์ชื่อดังในประเทศลาว ทีนี้ไอ้ช่องแคบตรงเนี้ย มันเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายที่ไทยดำเนินการ ที่จะตัดเน็ตตัดไฟฟ้า นะแล้วก็ตัดสิ่งอำนวยความสะดวกตัดน้ำตัดไฟตัดอะไรหลายอย่าง นะเช่นเดียวก็เคยทำไว้ เคยตัดไว้กับชเวโกโกและก็เมืองเคเคพาร์ค แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย ดินแดนตรงเนี้ย ดินแดนตรงเนี้ยมันอยู่ภายก้านภายใต้การดูแลของ กำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ บี จี เอฟ ทีนี้ เค เค Park ซึ่งโดนพม่าทิ้งระเบิดทำลายเมื่อสัปดาห์ก่อน มันก็อยู่ติดชายแดนไทยเมียนมานะมันโตอย่างต่อเนื่อง โตอย่างต่อเนื่องแต่ก็โดนรัฐบาลเมียนมาถล่มซะเละเทะ จนทำให้พวกสแกมเมอร์นับพันคนครับ นะกระโดดน้ำหนีเข้ามาอยู่ฝั่งไทย ถูกจับได้มีเงินติดกันมาเป็นแสนเป็นล้าน รัฐบาลไทยก็ยึดไว้แล้วก็เตรียมดำเนินคดี ทีนี้มาดู ความคืบหน้าของกฎหมายสหรัฐอเมริกา คือบริษัท ดงเหมยกรุ๊ป และสมาคมประวัติศาสตร์และศิลปะ วัฒนธรรมของ ฮงเหมยโลก ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นองค์กรของนายหวัน คอกดอย ไอ้หวันคอกดอยเนี่ยฉายามันคือไอ้ฟันหลอ ไอ้ฟันหลอคือใครครับ ไอ้ฟันหลอคืออดีตหัวหน้ากลุ่ม สิบสี่ เค อพยพมาจากหมาเก๊า ตอนนี้มันเคลื่อนไหวอยู่ในกัมพูชา และเดินทางไปไปมาๆกับกรุงเทพและมาเลเซีย บริษัทดงเหมยกรุ๊ปเนี่ย เป็นคนลงทุนหลักของเมือง เค เค Park นะครับ ในช่วง เริ่มต้นโครงการเมื่อปี สองพันสิบแปด ในหวันเนี่ยในหวันคนเนี้ยในหวันด็อกคอยหรือไอ้ฟันหลอเนี่ย มันเคยจัดพิธีเปิดสำนักงานใหญ่ของสมาคมประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมดงเหมย แห่งโลกมันใช้คำว่าแห่งโลกของประเทศไทย มันเคยเชิญพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกมาร่วมงานด้วยนะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นปี สองพันยี่สิบ กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกาก็เลยประกาศมาตรการลงโทษคว่ำบาตรทางการเงิน ไอ้บริษัทเนี้ย เพราะมันเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้อง กันในหวันทั้งหมดคือไอ้ฟันหลอทั้งหมด มันเกี่ยวข้องกับไอ้ฟันหลอทั้งหมด หนึ่งในนั้นคือสมาคมประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมดงเหมย นะ ตั้งชื่อว่าบริษัทวัฒนธรรมสมาคมประวัติศาสตร์วัฒนธรรมดงเหมยโลก นะมันก่อตั้งที่ประเทศกัมพูชา สำหรับ เค เค Park ที่โดน รัฐบาลเมียนมาถล่มเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย อันเนี้ยถือเป็นศูนย์หลอกลวงทางไซเบอร์แห่งหนึ่งของโลกเหมือนกัน ที่สหรัฐอเมริกาเขาได้ เขาได้ประนามไว้ เขาได้ขึ้นทะเบียนจารึกไว้ และปัจจุบัน ไอสถานที่ตรงนี้ อยู่ในพื้นที่ควบคุมของกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ภายใต้การนำของพันเอก เต่งวิน เด่งวินเคยได้ยินเด่งวินหรือเต่งวินไหม ทีนี้ สมมุติว่า วันนี้ ร่างกฎหมายของสหรัฐอเมริกาฉบับนี้มีผลบังคับใช้ มันจะมีผลยังไง มันจะมีผลไงคือเป็นผลดีกับคนไทยแน่เป็นผลผลดีกับประชาชนที่สุจริตแน่นอน ไอ้ร่างกฎหมายฉบับนี้มันชื่อภาษาอังกฤษว่า เอช อาร์ ห้าสี่เก้าศูนย์ เอช อาร์ ห้าสี่เก้าศูนย์ ของสหรัฐอเมริกา เขาเสนอให้จัดตั้งคณะทำงานระหว่างหน่วยงานเพื่อรื้อถอน ศูนย์หลอกลวง online ข้ามชาติ โดยเขากำหนดยุทธศาสตร์ครับ เป็นยุทธศาสตร์ยังไงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมหลายด้าน เช่นการกดดันรัฐบาลต่างประเทศ ที่ให้ที่พักพิง ให้ที่พักพิงกับศูนย์หลอกลวง การสอบสวนบทบาทของจีนและกองทัพเมียนมา รวมถึงการใช้มาตรการคว่ำบาตรผู้ที่เกี่ยวข้อง ตรงนี้น่าคิด ว่าประเทศไทยเนี่ยให้ที่พักพิง กับศูนย์เป็นศูนย์หลอกลวงไอ้พวกนี้ไหม เกี่ยวดองหนองยุ่งกับไอ้พวกนี้ไหม ผมเห็นเที่ยวบินที่บินมาจาก ประเทศกัมพูชา หลายเที่ยวบินแน่นเพียบเลย เขาเข้ามาไทยได้เพราะเวลคัมอยู่แล้ว เราฟรีวีซ่าอยู่แล้วมันก็เข้ากันมาเข้ากันมาเพราะมันไม่มีคดีในบ้านเรา มันก็เลยเข้ากันมาเต็มไปหมดนี่คือพวกสแกมเมอร์คือพวกหลอกลวง ผมถามว่ารัฐบาลจะคิดเรื่องนี้บ้างไหม จะคิดเรื่องนี้บ้างไหมครับ เพราะว่าพวกนี้ มันเป็นพวกหลอกลวงแล้วเข้ามาซ่องสุมในกรุงเทพ อีกหน่อยกรุงเทพก็เป็นสถานที่สแกมเมอร์เป็นสถานที่ฟอกเงินซึ่งเวลานี้มันก็ฟอกเงินในในประเทศไทยอยู่แล้ว รัฐบาลของอนุทินมันจะต้องผลักดันให้พวกเวรตะไลพวกนี้ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเส้นเงินบัญชีสีเทา นะหรือว่าเป็นสีดำ ของคณะทำงานเฉพาะกิจที่ดำเนินการทางด้านการเงินเกี่ยวกับการฟอกเงินของสหรัฐอเมริกา ที่ชื่อย่อๆว่า เอฟ เอ ที เอฟ ทีนี้เป้าหมายสุดท้ายเป็นไง เป้าหมายสุดท้ายคือการติดตามคืนทรัพย์สินให้กับผู้เสียหาย รัฐบาลอเมริกันบอกต้องคืนให้คนอเมริกันก่อน นะและป้องกันไม่ให้เงินจากอาชญากรรมข้ามชาติเนี่ยแทรกซึมเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจโลก ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมีรายชื่ออยู่ สี่สิบสาม รายครับ นะสี่สิบสาม รายโดยมีนายเบนจามินเมาเออร์เบอร์เกอร์เนี่ยอยู่ลำดับสอง และก็มีนายดีเฉินจื้อเนี่ยอยู่ลำดับสาม นอกนั้นก็ มีหลายคนตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้ว ทีนี้ไอ้เครือข่ายอาชญากรรมเศรษฐกิจ เวลานี้มันครอบงำประเทศไทยนะครับ ธุรกิจหลายอย่างเป็นของมันหมด ฉะนั้นการแทรกซึมของมันเนี่ยทางด้านการเงินจากธุรกิจสีเทาสีดำเนี่ย นะรวมทั้งนักการเมืองรวมทั้งข้าราชการที่ผมบอกว่าข้าราชการสีเทานักการเมืองสีเทาเวลานี้มันเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะของข้าราชการในเมืองไทยและนักการเมืองในเมืองไทยในสภามีสสห้าร้อยคนมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะถึงสามร้อยคนกระมัง เนี่ยนี่ผมตั้งสมมุติฐานอย่างนี้นะครับ นะเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินอย่างโจงครึ่ม บางคนเป็นสสใหม่มีเงินในบัญชีนี่ สองสามพันล้าน นะ แล้วเตรียมที่จะใช้เลือกตั้งพรรคการเมืองมีเงิน จากพวกสแกมเมอร์เข้ามาอุดหนุนมากมาย ใครจะเป็นผู้ตรวจสอบ น่ากลัวมาก ไอ้ขุมข่าย ขุมข่ายแก๊งมาเฟีย ที่กำลังจะเตรียมเข้าสภาในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยน่ากลัวมาก มันเข้ามาแล้วมามายึดอำนาจรัฐเป็นรัฐมนตรีเป็นฝ่ายบริหาร นะแล้วก็แผ่แผ่อิทธิพลไปถึงข้าราชการที่ชอบเงินนะชอบเป็นทาสรับใช้นักการเมืองก็กลายเป็นสีเทาไปด้วย ฉะนั้นคนพวกนี้จะมีปัญหา มีปัญหาต่อชาติบ้านเมืองมีปัญหาต่อพี่น้องประชาชน พี่น้องฟังผมไว้อันตรายมากๆนะครับ พวกนี้คือทุนสูทุนผูกขาด เป็นทุนผูกขาดที่ได้เขามาฟรีๆที่โกงเขามาฟรีๆแล้วพวกนี้มันมันไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ฉะนั้นปัญหาทุนผูกขาด พวกนี้มันไร้ธรรมาภิบาล ซึ่งกำลังกัดกินพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งเรื่องอาหารการกินสินค้าการบริโภคในยุคเศรษฐกิจแบบทุนนิยมมันก็เลยทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยมีสภาวะที่ย่ำแย่เจ็บป่วยไม่มีเงินใช้ไม่มีเงินซื้อข้าวสารกรอกหม้อไร้อาหาร เดือดร้อนกันไปทั้งบ้านทั้งเมืองและส่งผลไปถึงระบบสาธารณสุขของประเทศ นะแล้วยังมีธุรกิจที่ทุจริตอีกมากมาย ระบบสาธารณสุขตอนนี้เดือดร้อนหนักสามสิบบาทรักษาทุกโรครัฐบาลไม่มีปัญญาจะจ่ายเงินให้โรงพยาบาลทั่วประเทศแล้ว นะเวลานี้ไปรักษาหมอหมอไม่มียาให้ เดือดร้อนกันไปหมดมันเกิดเหตุอย่างนี้ได้ยังไง เพราะเศรษฐกิจไทยเวลานี้ในไตรมาสสุดท้ายที่ผมเคยเล่าให้ฟังตุลาพฤศจิกาธันวามันหล่นลงมาเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าอาจจะประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้แหละครับ ที่มันส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนที่มีรายได้สูง มีรายจ่ายสูงไม่ใช่รายได้สูง ส่งเรียกว่ามันมีผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนที่มีรายจ่ายสูงซึ่ง ทำให้พี่น้องประชาชนเกิดความอ่อนแอ นะแล้ว หมดกระจิตกระใจที่จะพัฒนาประเทศ ฉะนั้นปัญหาพวกนี้ เรากำลังเจอครับ เรากำลังเจอพี่น้องประชาชนของเราประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หกสิบเจ็ด ล้านคน มีคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ ทรัพยากรต่างๆที่กระจายไปสู่พี่น้องประชาชน นะแล้วจะนำไปสู่การเพิ่มกำลังทางเศรษฐกิจเนี่ย มันบ่มีไกลไม่มีประสิทธิภาพ ประชาชนมีแต่รายจ่ายมีแต่รายจ่ายมีแต่รายจ่ายแต่รายได้ ไม่มีครับรายได้ไปอยู่ที่ชนชั้นนำหมด รายได้ไปอยู่ที่พวกสแกมเมอร์ นะพวกที่เป็นหัวหัวของสแกมเมอร์หมด อ่อนแอครับ ผมถึงบอกว่าบ้านเมืองตอนนี้อ่อนแอหนัก น่าคิดครับถ้าเราไม่ช่วยกัน ถ้าเราไม่ระวังกันแล้วเรากลับส่งเสริมให้กับนักการเมืองพวกนี้ให้พรรคการเมืองพวกนี้เติบโตขึ้นมาปกครองประเทศชิบหาย ผมพูดได้คำเดียววันนี้ชิบหายครับ เอา เอาไปคิดกันให้ดีก็แล้วกันคืนนี้ นะเดี๋ยวสองทุ่มฟังผมอีก สองทุ่มผมจะพูดเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดแจงแดงแจ๋ เอามาถึงเบต้าวัน ต้องคุยกันหน่อยคุณภาพชีวิต นะชีวิตดีเราก็จะมีชีวิตที่ยืดยาวทั้งครอบครัวและตัวท่านเองเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ อันนี้คือผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุกแคลิฟอร์เนียและอีกหลายแห่ง มีเป็นพันๆรายงานที่ยืนยันชัดเจนว่า เบต้ากลูแคน มันสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายได้นอกจากสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายได้ยังสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดเชื้อราไวรัสปรสิตเชื้อมาลงมะเร็งนี่นี่ดูหน้าปก นะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินท่านได้เขียนหนังสือเล่มนี้ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยจัดจำหน่าย บอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก เท่าที่มนุษย์ค้นพบ ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขและเป็นนักวิจัยดีเด่นของประเทศไทย บอกว่ามะเร็ง ไขมันอุดตันในหลอดเลือด เบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผล จากการผ่าตัดปอดบวมโรคเอดส์และอีกหลายโรคครับ อันนี้ผลงานวิจัยทางวิชาการนะ แต่ถ้า ศูนย์สุขภาพเบตาวันจะเอามาโฆษณาก็ต้องยึดตามหลักอย.สำนักงานอาหารและยาอย.ได้ให้คำโฆษณาและอนุญาตให้โฆษณาได้ นะรวมทั้งสินค้าก็อนุญาตให้โฆษณาได้นะสิบเอ็ดปีปีนี้กำลังจะย่างปีที่สิบสอง นะบอกว่าเบต้าวันมันชื่อเบต้าวันนะสารสกัดจากยีสต์คือจากเบต้ากลูแคนนี่แหละเบต้าวันสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินและคิวเทนโอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว รู้แล้วครับฉะนั้นใครรับประทานอยู่อย่าให้ขาดตอนใกล้หมดขวดสั่งซื้อหมายเลขโทรศัพท์หน้าจอข้างล่างนี้จดไว้ถ้าไม่จดก็หันกลับมาดูอีกนะมันจะโชว์อยู่ตลอดทั้งรายการครับ นะเพื่อสุขภาพของท่าน รับประทานเบต้าวันซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด หรือว่า ซื้อทีละสองคราวนี้ซื้อสองคราวหน้าซื้ออีกสองคราวหน้าก็ได้แถมฟรีเหมือนกัน ยกเว้นท่านซื้อทีละขวด ซื้อทีละขวดไม่มีโปรโมชั่นครับ นะนี่คือข่าวทะลุไมค์ นะตอนทุ่มวันนี้ นะเรามีตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์สัปดาห์ละห้าวันก็เรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างยาวมั่งสั้นมั่งแล้วแต่ผมจะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง นะส่วน รวมหัวทีวีมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ นะอ้าวฟังรายละเอียดของเบต้ากลูแกนกันต่อสำหรับท่านที่เป็นแฟนคลับของบุญรวี
สุขภาพมีความสำคัญอย่างยิ่งครับ ฉะนั้นผลการวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยฮาร์วาร์ดเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกตั้งอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขายืนยันชัดเจนว่าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนมีคุณสมบัติช่วยสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายและสารสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ยยังสร้าง killer cell ครับ ไอ้ killer cell คืออะไร killer cell คือสารที่มันสร้างเซลล์เพชฌฆาต ที่ฆ่าเชื้อโรคแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้อย่างเช่นเชื้อไวรัสเชื้อปรสิตและเชื้ออื่นๆ ฉะนั้นเบต้ากลูแคนจึงกลายมาเป็นผลิตภัณฑ์เบต้าวันซึ่งจัดจำหน่ายโดยศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับนี่คือเบต้าวัน เบต้าวันคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสารสกัดของเบต้ากลูแคน ผสมวิตามิน อี และโคเอนไซม์ คิว เท็น ฉะนั้น โปรแกรมพิเศษหรือโปรโมชั่นพิเศษของศูนย์สุขภาพเบต้าวันฉลองครบรอบสิบปีซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันได้รับอนุญาตจากอย.และคณะกรรมการอาหารและยาให้อนุญาตได้โฆษณาผลิตภัณฑ์นี้ได้ทางสื่อโซเชียลมีเดีย ท่านทั้งหลายครับสนใจซื้อเบต้าวันได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอ ปรากฏหน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์